เรามา test นะครับ ตัวนี้ไม่มีหูฟังนะ แต่ว่าสภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ มีรอยขูดขีดนะครับ จะให้ดูนะครับ นี่ก็จะมีอย่างนี้นะครับ อันนี้ใส่แผ่นไปแล้วนะครับ โอ้ มันเริ่มเล่นแล้ว เดี๋ยวเรา stop ไว้ก่อนนะ นะครับ ไม่มีหูฟังนะครับ ใช้ถ่าน 2A นะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ ด้านข้างนะครับ เราลองดูนะครับ กดเล่นนะครับ ก็อ่านได้ปกตินะครับ อ่านได้ปกตินะครับ เนี่ยแล้วเราลองเลื่อนเพลงนะครับ กดเพลงที่2นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่สภาพก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีรอยมีอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ